ฮะ
เมื่อวานนี้ที่พิษณุโลกไง
โอ้โห เข่าแทบทรุดสกอตจัมป์
โอ้โหสกอตจัมกันเป็นแถบๆเลย
แต่สกอตจัมป์เสร็จเจ้าหน้าที่ก็แจก
เขาแจกก็คือทำโทษเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักค่ะแต่ว่าวันนี้ที่สงขลาเอง
หน้ากากอนามัยให้ ครับ ครับ
เขาก็ทำโทษไม่แพ้กันเรียกว่าเหงื่อตกมากเลย
ยังไงอะให้ว่ายน้ำข้ามเกาะ
โอ้โห ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
พาคุณผู้ชมลงใต้ไปกันที่หมู่ที่ 3 บ้านสำนักว้าตำบลเขามีเกียรติอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 พร้อมด้วยอาสาสมัครและคณะกรรมการหมู่บ้านเขารวมตัวเนี่ยแหละค่ะตั้งจุดตรวจเข้มการเข้าออกหมู่บ้าน
โอ้โห
ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
โดนยิงทุกวัน
-19 ใช่
ยิงแสกหน้าผากต้องมีเครื่องรางของขลังนิดหน่อย
ยิงทุกวัน เราก็เต็มใจด้วยนะ
<laughs>
เหมือนกับเราก็ได้ตรวจไปด้วยในตัวเนาะก็มีการจัดตั้งจุดตรวจก่อนเข้าหมู่บ้านติดตั้งอุโมงค์พ่นยาฆ่าเชื้อ
ครับ ครับ
ส่วนรถไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์นะคะถ้าขับเข้าออกหมู่บ้าน
โอ้โห
ผ่านอุโมงค์ก่อนเนาะ
เหมือนเป็นซุ้มประตูครับ
ใช่ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยวัดไข้ให้เรียบร้อยก่อนจะเข้าหมู่บ้านทำแบบนี้ทุกวันค่ะ
โอ้โห
ซึ่งอุโมงค์นี้นะคะก็กลุ่มชาวบ้านในพื้นที่เขาช่วยกันบริจาคซื้ออุปกรณ์ในการทำอุโมงค์ฆ่าเชื้อแบบภูมิปัญญาชาวบ้านรวมทั้งใครที่จะเข้ามาในพื้นที่ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนนะคะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำการคัดกรองเขาเช็คเอ๊ะสวมหรือเปล่าจากนั้นเนี่ยตรวจวัดอุณหภูมิกันสักหน่อยด้วยเครื่องโทโมสแกนหากใครไม่สวมหน้ากากอนามัยเขาบอกอย่างนี้ห้ามเข้าในพื้นที่เด็ดขาดส่วนคนในหมู่บ้านถ้าไม่ยอมสวมใส่หน้ากากอนามัยเขาจะต้องทำโทษด้วยวิธีนี้ล่ะค่ะไปดูกันค่ะ
อ่า ครับ
คนละ10 ครั้งนะ เอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วมาเอาแมสเลยครับ
10 ทีเบาๆ
สงสารคุณพี่กางเกงเขียวมากเลย
ครับ
เกือบจะไม่ครบแล้วโหหลัง
<laughs> น้องเอ๋ย10 ทีนี้ได้ไหม
น่าจะยากเหมือนกันนะคะ
<laughs>
เมื่อวานสกอตจัมป์วันนี้เอาวิดพื้นไปเลย10ทีค่ะ
อ๋อโอ้โห
หอบก่อนนิดนึงอะ
ครับ
แต่ว่าวิดพื้นเสร็จเจ้าหน้าที่เขาก็ใจดีแจกหน้ากากอนามัยให้คนละ 1 ชิ้น
อื มนะฮะ
เตือนแบบนี้เอาไปใส่ด้วยนะ
ครับ
บอกเลยค่ะว่า10 ทีบางคนบอกโอ้โหแค่นี้เองเหมือนจะง่ายนะแต่ถ้าใครไม่เคยวิดพื้นนี่นะ
อ่า
ยากนะ <laughs> เหงื่อตกกันเลยทีเดียว
<laughs> กำลังแขนต้องดีครั่บ
ใช ผู้ใหญ่บ้านเขาก็กล่าวทิ้งท้ายแบบนี้นะคะว่าจุดคัดกรองตรงนี้ก็เป็นนโยบายของจังหวัดเนาะรถทุกคันคนทุกคนต้องตรวจค่ะใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็ต้องบอกแบบนี้ขอโทษเลยค่ะไม่ให้เข้าหมู่บ้านจริงๆเพราะว่าเขาก็ต้องดูแลลูกบ้านนะคะเพื่อให้คนในหมู่บ้านเนี่ยปลอดภัยจากไวรัสโควิด
ครับ
-19 เนี่ยแหละค่ะ
ไปฟังเสียงทางผู้ใหญ่บ้านพูดถึงเรื่องดีๆกันหน่อยละกันเนาะน้องเอ๋ยนะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
พอดีเป็นนโยบายของจังหวัดนะครับ ผมได้ไปประชุมรับนโยบายมา ผมก็ตั้งจุดสกัด และคัดกรองนะครับ ผู้ที่เข้ามาในหมู่บ้าน ถ้าว่าบุคคลท่านใดที่ไม่ใช่เมตรนะครับ ผมก็ไม่ให้เข้าหมู่บ้านอันนี้ผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะ ผมต้องดูแลลูกบ้านของผม และก็จุดฆ่าเชื้อนี่ก็เป็น ความร่วมมือของชาวบ้านในชุมชนนะครับ ร่วมมือกันสร้างขึ้นมาระดมทุนจากเงินของชาวบ้านนะครับ ได้รวมกันสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านสำนักวาปลอดภัยนะครับ ในจุดนี้นะครับ
บ้านในพื้นที่นี้คุมเข้มนะน้องเอ๋ยนะ
โหดนะโหดนะ
แล้วเมื่อกี้มีพ่นยาฆ่าเชื้อคือมีอุโมงค์ด้วย
มีอุโมงค์ด้วย
คือบางครั้งเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจะเอารถส่วนตัวเนี่ยไปพ่นยาเนี่ยหรือว่าฆ่าเชื้อในรถก็ตามค่าบริการแพงมากนะเห็นแบบนี้ฟรีนะอยากขับรถจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงที่สงขลา
ค่ะ มันแพงเนาะ เข้าออกทุกวันได้เลยถ้าเกิดอยู่หมู่บ้านแถวนั้นถือว่าฆ่าเชื้อไปในตัว
เนี่ย คือปลอดเชื้ออย่างแน่นอนและที่สำคัญการทำโทษเป็นไงคะน้องเอ๋ย
ใช่ โอ้โหเหนื่อยอะ
เหนื่อย
ดูแล้วก็เหนื่อยแทนถ้าเป็นเอยก็คงเป็นพี่กางเกงเขียวคนนั้นนะคะจะขึ้นแหลมไม่ขึ้นแหลม
วิดพื้น 10 ครั้งเนี่ยฮะดูเหมือนว่าจำนวนน้อยนะคุณผู้ชมอยู่บ้านณขณะเนี่ยลองทำดู
<laughs> โอ้โห
ให้ได้5 ครั้งก่อนนะฮะ
ครั้งที่ 8ที่9นี่น่าจะมีหมดแรงกันนะ
นี่ฮะนี่ถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปครั้งนี้10
ก็อย่าลืมไง
ครั้งครั้งต่อไปผู้ใหญ่บ้านอาจจะบอกนะถ้ายังไม่สวมหน้ากากอนามัยจัดไปสัก50
ค่ะ โอ้โหคราวนี้ ตายอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
<laughs> จริงๆก็เป็นการทำโทษที่น่ารักนะครับทั้งหมด่ทั้งมวลก็เพื่อความเป็นห่วงคนในหมู่บ้านนั่นเองนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ใช ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ